ละครชีวิตรัก ภรรยารับจ้างตอนที่สาม เพลงระรินกลายเป็นสาวเนื้อหอมนับตั้งแต่วันงานเลี้ยงต้อนรับไทรีสเอ็มโรเจอร์ เคิร์กเพื่อนของไทรีสชอบแวะเวียนมาที่บ้าน จนไทรีสถึงขั้นออกปากด้วยความหงุดหงิด แกมาทำไมที่บ้านพ่อฉันวะ บ้านแกอยู่ตั้งไกล ก็มาเยี่ยมพ่อแกไง ร้อยวันพันปีแกเคยโผล่หัวมาเยี่ยมพ่อฉันเหรอ พ่อฉันก็ป่วยมาตั้งนานละ ไม่เห็นแกคิดอยากมาเยี่ยม อ้าว ก็ฉันเพิ่งรู้ว่าพ่อของแกป่วย อีกอย่างฉันก็เป็นหมอ จะมาเยี่ยมคนไข้มันจะเป็นอะไรวะ แกมาเยี่ยมพ่อหรือมาเยี่ยมเมียฉันวะ เมียแก ใคร ก็เพลงระรินไง เพลงระริน คนที่แกมาหาแล้วชอบมองหาเขาบ่อยๆ เฮ้ย แค่ว่าที่เจ้าสาวเว้ย ไม่ใช่เมีย จะได้เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นเมีย เขาบอกกับฉันว่าแกกับเขาจะแต่งงานกันแค่ในนาม แล้วอีกไม่นานก็จะหย่ากัน ไม่เป็นไร ฉันรอได้ ไม่หย่าเว้ย เฮ้ย ทำไมวะ ทำไมอยู่ๆแกถึงไม่อยากหย่า เรื่องของฉัน ทำไมฉันต้องบอกเหตุผลแก เพลงระรินทำอาหารอยู่ในครัว กลับมาแต่งตัวเถิมๆเฉยๆเหมือนเดิม แตกต่างจากวันงานเลี้ยงราวกับคนละคนทำอะไรอยู่ล่ะครับ คุณเพลง หอมจัง ทำกับข้าวค่ะ รอชิมนะคะคุณเคิร์ก คุณเพลงนี่เก่งหลายอย่างเลยนะครับ ทำกับข้าวก็ได้ด้วย หายากที่สมัยนี้ผู้หญิงจะเข้าครัวทำอาหารให้แฟนกิน ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ มันเป็นหน้าที่ของเพลงที่จะต้องทำอาหารให้ท่านกินอยู่แล้ว ไอ้ไทริสมันโชคดีจริงๆ ที่อยู่ๆก็จะได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ดีอย่างคุณ พ่อของมันเนี่ย ช่างรักมันจริงๆ ถึงได้หาผู้หญิงดีๆมาให้ เขาอาจจะเป็นคนโชคร้ายที่สุดก็ได้นะคะ เพราะคุณไทรีสเองก็ไม่ได้เต็มใจที่จะแต่งงานกับฉันหรอกค่ะ ที่เขาแต่งงานก็เพราะเป็นคำขอร้องก่อนตายของพ่อเขา ไม่หรอกครับ แค่มันได้แต่งงานกับคุณก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดแล้ว หน่อย ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็แย่งความสนใจจากทุกคนไปหมดเลยนะ โมนาแม่ครัวที่บ้านวาเกนโมโห ที่เพลงระรินทำอาหารอร่อยกว่า ทำได้ดีกว่า จนกลายเป็นคนโปรดของเจมส์จึงคิดจะส่งแครอลหลานสาวตัวเองมายั่วไทรีส โอ๊ย เบื่อ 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 ตกงานก็ตก ไปสมัครงานก็มีแต่งานขี้ข้างานกุลี เบื่อจริงเลย นางแครอล อุ๊ย ป้าโมนานี่ ลมอะไรหอบมาถึงนี่ล่ะ อยู่ๆก็โผล่หน้ามา มีเงินให้ฉันยืมบ้างหรือเปล่า แกนี่ เจอกันเมื่อไหร่ ก็ถามยืมเงินฉันตลอดเลยนะ นี่แกทำอะไรของแกนะฮะมานั่งจุ่มผูกซ้อมโซม ฉันก็กำลังเบื่อเบื่อ ออกไปทำงานที่ไหนก็เงินเดือนน้อย ฉันก็เลยไม่ทำมันซะเลย ถ้าอย่างนั้น ฉันมีข้อเสนอดีๆมาเสนอแก ข้อเสนออะไรของป้า ไปทำงานที่บ้านฉัน เจ้านายฉัน เขาต้องการคนรับใช้เพิ่ม อี งานคนรับใช้ งานขี้ข้างานกุลี ฉันไม่เอาหรอกนะป้า สาวๆสวยๆอย่างฉัน จะให้ไปทำงานเป็นขี้ข้าคนนี้นะ ไม่เอาหรอก เป็นคนใช้ แต่เงินเดือนดี มากกว่าที่แกจะออกไปทำงานบริษัทดีๆสักแห่ง น่าสนใจไหมล่ะ โอ้ย ถึงจะเงินเดือนดียังไง ก็ขึ้นชื่อว่าคนใช้อยู่ดี ไม่มีเกียรติอะไรเลย ฉันไม่ไปหรอกนะ แต่ถ้าแกยั่วยวนคุณไทรีสลูกชายเจ้าของบ้านได้ ถ้าเขาเอาแกเป็นเมีย แกก็จะสบายไปทั้งชาติ ไม่ต้องมาเป็นคนรับใช้ใคร หล่อหรือเปล่า ไม่หล่อฉันไม่เอาหรอกนะ เห็นว่าฉันหน้าตาแบบเนี้ย แต่ฉันก็เลือกนะ หล่อ หล่อมากกว่าผู้ชายทุกคนที่แกเคยผ่านมาเลยล่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าขนาดนั้นทำไมถึงไม่มีผู้หญิงเอา จนป้า ต้องมาขอร้องให้ฉันไปจีบเขาด้วยล่ะ ฉันไม่ได้จะมาขอร้องแกให้แกไปจีบเขา แต่ฉันแค่หมั่นไส้นางเพลงระริน ผู้หญิงที่คุณเจมส์อยากจะให้ลูกชายแต่งงานด้วย ฉันก็เลยคิดว่าให้เป็นแกซะยังดีกว่า ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่นะสิ แต่เขากำลังจะแต่งงานกับนางเพลงระรินที่พ่อของเขาหาให้ แต่ถ้าแกแย่งเขามาได้ แกจะสุขสบายไปทั้งชาติเลย นางแครอล ตกลงป้า ฉันตกลง ดี ว่าง่ายๆแบบนี้จะได้คุยกันง่ายหน่อย ว่าแล้วแครอลก็ได้เข้ามาอยู่ที่บ้านของเจมส์วาเกน คุณไทรีสขา ดื่มนมนะคะ แครอลเตรียมนมเอาไว้ให้ค่ะ ไทรีสกลืนน้ำลายกับความสวยเซ็กซี่ของแครอลสาวใช้คนใหม่ หล่อนเอานมเข้ามาให้แต่ในมือไม่มีนม ไหนละนม ฉันไม่เห็นเธอถืออะไรมาด้วยเลย นมก็อยู่บนตัวของแครอลไงคะ คุณไทริสอยากดื่มหรือเปล่าล่ะคะ หญิงสาวยั่วยวนเขาสารพัด ไทริสเกือบจะติดกับแต่เจมส์ก็โทรศัพท์เข้ามา มีอะไรครับพ่อ ผมกำลังจะนอนแล้วนะเนี่ย ลงมาหาฉันหน่อย ฉันมีธุระจะคุยกับแก อะไรของพ่อเนี่ย ผมจะนอนแล้ว ใกล้จะได้เวลานอนผมแล้วเนี่ย แกจะนอนหรือแกคิดจะทำอย่างอื่นกันแน่ฮะ ไอ้ไทริส โอ้ย อะไรของพ่อเนี่ย ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวผมไป มาแล้วเหรอ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ทัน อะไรของพ่อเล่า แกกำลังจะนอกใจเพลงระริน นอกใจนอกใจอะไร ผมยังไม่แต่งงานกับเขานะพ่อ ผมมีสิทธิ์ที่จะยุ่งกับผู้หญิงคนไหนก็ได้ จนกว่าจะแต่งงาน แต่แกกำลังหลงเสน่ห์เด็กนั่น ก็ลูกสะใภ้พ่อแสนเชยขนาดนั้น มันไม่แปลกหรอกที่ผมจะมองผู้หญิงคนอื่นน่ะ แต่วันนั้นฉันก็แอบเห็นแกตกตะลึงในความสวยของเพลงระริน ที่ไหนเล่า พ่อใส่ร้าย ตกตะลึงอะไรกันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แถมแกยังหึงเขากับไอ้เคิร์กด้วย ผมไม่ได้หึงสักหน่อย เจมส์กลัวลูกชายจะพลาดท่าแครอล จึงคิดหาวิธีที่จะทำให้ลูกชาย ตกหลุมรักเพลงระรินให้เร็วที่สุด ก็จบลงไปแล้วนะคะ ภรรยารับจ้างตอนที่สามค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วมาติดตามชมตอนที่สี่ในตอนหน้าค่ะ